ลงไหนวะ
หมู่บ้านวะ
หมู่บ้านนะโอเค
ใส่หมวกแน่นอนแต่ตรงกลมมีรถวะ
โอเคเห็นแล้ว ผมลงบ้านขวาวงกลมอ่ะ
ได้จัดไป
บ้านขวาตรงรอยบีบนะ
นี่ต้องเราเป็นของเรา
รถจิ๊บนี่หว่า
ตรงนี้ต้องเป็นของเรา ป้าหน้าเลย ไอ้เหี้ยมีคนลง เหี้ยบ้านหน้าตรงข้ามกูเลยบ้านหน้ากูเลย
ไหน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 
บ้านหลังรถจิ๊บบ้านหลังรถจิ๊บ
มึงคนขับรถหรือ
โอเคไหนไหนไหน
มึงคนขับรถใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลุงวิทย์ว่าไอ้สัตว์ไปไหนกู
อยู่ข้างหลังไปยิงข้างหลัง
จะตายจะตาย
มีตัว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 
อีกตัว โอเค ไปบ้านขวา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 
จะตายแล้วเออสวย
โอเคสวย
ซ่าไรสัตว์
มึงเจอ AR กูไอ้เหี้ยแม่ง รู้จักก้อย
มันมีอีกตัวนะอยู่บ้านนั้นนะ
ข้อค่าน้อยไป
นี่ไง
อยู่
เฮ้ยมีคนเพิ่งลง
นี่ไง
landing
Sorry, I'm sorry, please don't kill me.
No bitch die bitch die die
Please.
die
I killed him for me. Please,
Don't run don't run stop
please don't kill me. No. Don't kill me.
This is police stop stop
Fuck you, bitch. Fuck you. Fuck you.
โคตรเหี้ยเลย ทำไมพวกมึงโหดร้ายแบบนี้วะเฮ้ยข้างหน้ามีคน
ไอ้สัตว์
ช่วยด้วยช่วยด้วยข้างหน้ามีคนหน้ามีคนหน้ามีคน
หน้าไหนหน้าไหน
นี่นั่น
กูกระสุน
บ้านหลังขาวนี่บ้านหลังขาวมันก็วิ่งเข้าในบ้านแล้วนี่หน้ามาได้
เอาดิสัตว์แม่งเอาให้ตายหมดเว้ย
Stop bitch สองคนสองคนสองคน
เอาบ้านหลังขาว
Stop freeze ตายเป็นศพ
หมดยังวะ
โคตรเหี้ยเลย
แม่มันต้องเหลืออีกตัวหนึ่ง
ไม่รู้เว้ยเอาขอกระสุนกับเลือดมาก่อนแล้วกัน
อยู่ไหนวะ
กับกูนี่แหละ
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
You bitch.
โอ้โหเหี้ยแม่ง
ตายหมดทีม
เฮ้ยพวกมึงโหดร้ายจังวะ
ไอ้เหี้ย
เครม
โคตรเถื่อน
ฆ่าสัตว์
โคตรจังไรเลยพวกมึงเนี่ย
กูเห็นมันถือช็อตกันแล้วมันกูอยู่ห่างๆ
นี่บ้านกูนี่ ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยมันสัตว์ พอไม่ใช้ได้มันมันจริงๆวะ
โอ้ fuck you bitch เหี้ยแม่งเสียงโคตรดัง
ไอ้เหี้ย แม่งร้องขอ ชีวิต
Don't shoot me เหี้ย
แม่งพี่ต้องชุดนี้
โคตรเหี้ยเลย
No
โอ้โหมันที่ไป
ไอ้บ้านสีแดงตรงวงกลมเปิดยังอะ
No
บ้านสีแดงอีกหลังนะเปิดยังอะตรงวงกลมอะ
ไม่แน่ใจว่ะ คือตอนนี้ไม่รู้ว่าบ้านไหนเปิดและบ้านไหนไม่เปิด
มึงกะจะถ่วงเวลาให้เพื่อนมึงสินะ ไอ้เหี้ย
จริงๆเพราะไม่งั้นถ้าถ่วงเราก็มีสิทธิ์ตายกับไอ้ตัวเนี้ย
ใช่มึงกะจะถ่วงเวลาให้เพื่อนมึงสินะไอ้สัส
เออ
เฮ้ยมันสัตว์
แต่ใครจะมึงจะรู้หรือเปล่าว่ากูแม่งของพวกกูแม่งของฟู
เสียใจด้วยไอ้เหี้ย กูไม่มีทางยอมให้มึงยิงกู
เอ้ย
เฮ้ยมันยิงกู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 
ไหนวะไหนวะไหนวะ
เจ็บไม่รู้อยู่จะฝั่งนู้นนะฝั่ง
มึงแอบก่อนดิ
NW อ่ะ แป๊บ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 ฮิวก่อน
ไกลปะไกลปะ
น่าจะไกลอยู่แหละน่าจะบ้านริมเลยอ่ะ
เรามีรถใช่ไหม
ยังจะยิงโดนกูไม่มีกระสุนว่ะ
มา เราจะ ทะลุออกไปเลยเอา ไปเปล่าไปกันเปล่าไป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 เปล่า
ไปดิไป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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาออบิทไปไหน
ขึ้นไปไปขึ้นขึ้นจอดขึ้นขึ้น
กระสุนกูเหลือ14 นัดเนี่ยนะ
ปืนอะไรปืนอะไรปืนอะไร
14 นัดก็เอาเสียวได้เว้ย
เดี๋ยวได้ใช่ไหม
เสียวได้แล้ว14 นัด
ไป
เราแม่งสายโทร
สายโทรเลยแล้ว
ไอ้เหี้ยหมวกก็ไม่มีไอ้ฮอกได้มีหมวก
ฮะเอาหมวกเหรอ
มันยิงจากไหนยิงตรงไหนบ้านนี้ใช่ไหม
เนี่ยแถวๆเนี้ยบ้านแถวๆเนี้ยไม่แถวไหนไม่รู้สักหลังนึงอะ พวกเหี้ยสันดานแถวเนี้ย
บ้านนี้แหละบ้านนี้
พวกมึงแน่นอน Hello
ไม่มีสัตว์ ข้างบนนี่ไง
ระวังเว้ย ระมัดระวัง
ปุ๊บไม่มี
ยึดของก่อน
ไม่มีมั้ง
อายัดของก่อนไอ้เหี้ย มีซีซีไหม
ไม่มี
มีไว้ห้องนี้ ถัดไป65เจ็บ65เจ็บรียิวแป๊บ ยิน
เชื่อมันหลบถึงลงรถนะปุ๊บไม่มี
มันหลังต่อไป
ไอ้โบ๊ทมันต้องมี5ตัวดินะ
ต้องมี5ตัวดิ
แม่งทำลายบ้านชนบ้านเข้า
Hello
มิลิเตอรี่ยังไม่มีแม่งของ
พี่ชินมันทะลุเข้าประตูมาได้ยังไงวะประตูไม่จะเปิดที มันแฮกนี่หว่าพี่ชินแม่ง
ฮะ อ้าว
ชีต
<laughs> เฮ้ยมันไปหมดแล้วเหี้ยต้องไปล่าแล้วแหละ
ไม่หมดแล้ว มันวิ่งอยู่แถวนี้อะไรมันยิงกูไปเมื่อกี้
เราต้องล่าแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยแม่ง ไปไหนแล้ววะ ไปดูว่าฝั่งตรงข้ามดิ แม่งก็ลงไปข้างล่างอ่ะ ข้างล่างบอกว่า เป็นไปได้ข้างล่าง
รอรถไปไอออบิททำอะไรเนี่ย
ผมดูบ้านฝั่งตรงข้ามแป๊บ
เดี๋ยววะ
พี่ยินเอารถมาจอดหน้าบ้านก่อนเดี๋ยวผมดูบ้านฝั่งตรงข้ามแป๊บ
ตรงข้ามหลังเปิด คนเข้าไปแล้ว กูลงไปดูขับเป็นเวียนดูแล้วกัน
เวียนดู เทกันหมดแล้ว เหลือลูกซอง ไปเวียนดูดิรอตีนดูดิเผื่อเจอ
มาละ
ไป
อะไรตัวกูไม่มีเหี้ยอะไรเลยวะเนี่ย
<laughs> ไปไหนหมดวะ
ใจเย็นนะมีกระสุน AR แบ่งพอให้แบ่งให้กูได้ไหม
AR เหรอ
มีอยู่10 นัดอะ เอาไปละเอาไปก่อนว่ามีอยู่17
เอา ถือก็ได้
นัดอะข้างหลังมาข้างหลังมา
ไหน เคลียร์ลงไปลงไปลงไป ลงไปลงไปไปมึงเฮ้ยแอบก่อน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 
ไอ้เหี้ยเออยิงไม่โดนมันว่ะ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเฮ้ย
ไป
แม่ง
หลัง
ไหนวะ
ตายยังไม่ตายไม่ตาย
ออมออมออมแป๊บ
มันแหลก
อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
ออมแป๊บออมแป๊บ โอเคโอเคโอเค
ตัวมันวาร์ปไอ้ตัวเนี้ย แม่งเซ็งว่ะ ก็คอยยิงบรรจง
อ้าว You be fuck you fuck you easy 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 easy
Oh no my friend
come on come on
คนตี
ใครยิงตัวนี้วะแม่งงานดีที่ผายเลยตัวเนี้ยใครยิงวะ เนี่ยตัวที่ผมนี่ใครยิงวะไอ้จอร์จยิงเหรอ
ฮะ กูยิงหัวไปตัวหนึ่ง
แม่งเกาะใหญ่ไม่เป็นไรเลยสภาพปลอดภัย
ยิงหัวไปตัวหนึ่งแม่งลงมาโป้งโป้งหัวแตกเลย
<laughs> มันมีเกาะใหญ่ให้ตัวเหี้ยนั่นน่ะ
อีกตัวหนึ่งหันไปก็บรรจงยิงไม่ยิงไม่โดนสักที เซ็งเลย
มีคนนั่งเลียบนรถเว้ยกูบอกกันได้เลยเมื่อกี้กูยิงเต็มหัว
จริงเหรอ
เออนั่นแหละเนี่ยไม่ของในรถกูนั่งเก็บแป๊บอยู่
<laughs>
ไอ้เหี้ยจะใช้สเต็ปเดียวอ่ะพี่เทพชินไง
มีจุด 44ไหมพี่ชิน
บนรถมี
ซวยที่มึง
มันเหลือรถเท่าไหร่เหลือเลือดเท่าไหร่คันนั้นอ่ะ
37
คันนี้61คันนั้นระเบิดทิ้งซะ ไปเก็บกระสุนก่อน เลื่อนรถเลยพี่ชินเลื่อนรถขอเราออกไปเลย
เพราะนั้นผมต้องไอ
โอเค ครับใช่ไหม
โยน AK ทิ้ง
อ๋อ
จะถือ AR 2กระบอกนะ แต่เป็นคิว รถก่อน
เลื่อนรถเลย เอ้ยมันต้องมีกุญแจดิมันมีกุญแจไหม
ไม่รู้นะอยู่ในรถไหมลองดู
เฮ้ยดูดิเฮ้ยหลังรถกระบะมา
ข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมา
ไม่มี
วิ่งมาวิ่งมาวิ่ง
อ้าเจ็บแป๊บนึง โอเคคันนี้เคลียร์ คันนี้ก่อนละ ไหนเจ็บ พี่ชินอยู่ไหนวะ
มันมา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 อยู่หลังหินอยู่หลังหิน
อยู่ไหนวะพี่ชินอยู่ไหนวะโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวผมอ้อมไปเอาหลังมัน
โอเคโอเค ทำระเบิดทำระเบิด
เดี๋ยวผมอ้อมหลังไม่
โอเคโอเคโอเค
ไม่อ้อมมากูแม่งขึ้นไปยิงจากข้างบนแล้ว
แดกมันแดกมันเออแดกมันจากข้างบนเลย
วะ อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้อยู่บ้านผมอยู่บ้านผม
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้มันลูกซองลูกซองลูกซองมาทางผมยิงหน่อยยิงหน่อยข้างผมข้างผมข้างผมยิงหน่อย
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวอ้อมมันยิงมาให้
โอเค
โอ้ยไม่ตายสัตว์ แม่งมี4ตัวเยอะใช่ไหม มันมีเกาะใหญ่ ไม่ตาย
ไปแล้วเว้ยเพ่นแล้วเว้ยพังรถมากูว่าเพ่นเว้ย Help me Help Help
เรียบร้อย
เกียนใส่ไอ้เหี้ย โคตรหาโคตรโทรล
ตาย หาชิบหาย